เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
คอยดูนะพวกงี่เง่าถ้าฉันย้ายไปนะจะไม่กลับมาอีกเลย
จะใจจืดใจดำทิ้งคนที่นี่ไปง่ายๆเลยเหรอ
โถพี่คนแถวนี้ก็ไม่สนใจพลอยสายหรือผมหรอกครับบอกสอนอะไรไม่เคยเชื่อไม่เคยฟังทั้งนั้นแหละ
หาพอจะไปก็หาข้ออ้างใหญ่เลยนะ
ถ้าฉันมีเงินสักหมื่นสองหมื่นเนี่ยนะจะรีบย้ายไปเดือนหน้าเลย
คุณจะเอาเงินไปทำอะไรอ่ะ
ก็เอาไปซ่อมบ้านให้เสร็จไงจะได้หายห่วงแล้วที่เหลือก็เป็นค่าเดินทางไง
ผมก็อยากจะย้ายไปเร็วอะฮะจะได้ไม่ต้องมีเทวดาพี่เลี้ยงแถวๆนี้คอยจ้ำจี้จ้ำไช
มากันแล้วเหรอพี่มีอะไรดีๆให้ดูรับรองว่านายต้องเปลี่ยนใจเลิกขอย้ายแน่
เนี่ยนะครับน่าสนใจของพี่อ่ะ
อ๋อ
กลับบ้านไปเลยป้าเยินขนาดนี้ประกวดเทพีสงกรานต์ไม่ได้หรอก
เฮ้ยสมานฉันกันหน่อยนางสำรวมไปหาตะไบหรือกระดาษทรายหยาบๆมาขัดหน้าแกเดี๋ยวจะได้มีคนประกวดเยอะๆ เออฮะพลอยใสที่รักของกวงมาประกวดเทพีเขาด้วยเหรอ
เปล่า
อ้าวทำไมล่ะดูได้ผู้หญิงได้ชุมชนทุกคนใครๆก็อยากเป็นเทพีทั้งนั้นไม่เชื่อดูเลย
โอ้ย
เงินรางวัลตั้งสองหมื่นแถมยังได้ออกตู้เย็นด้วยนะ
ไม่เอาอ่ะฉันไม่ชอบประกวด สองหมื่นเหรอ
ดีใช่ไหมล่ะฮะงานประกวดเทพีสงกรานต์เนี่ยมีเงินรางวัลด้วยนะเลิกขอย้ายนะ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 
คุณลองประกวดเลยพลอยใส
เออ
เผื่อได้เงินจะได้รีบไปไง
ประกวดเทพีเถอะนะพี่พลอยใสน่านะสนุกสนุก ถือว่าทำเพื่อชุมชนก็ได้อะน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 ะ
ก็ได้
เย้
ผมขอให้คุณชนะนะครับเพราะว่าถ้าได้เงินมาเราจะได้ย้ายกันไปเลย
เฮ้ย มันเป็นแบบเนี้ย แต่นึกแล้วว่าเทวันจะยอมแพ้ โอ้ยเห็นไหมเนี่ยคลึกครื้นจังเลยเห็นไหมโอ้ยนักข่าววัฒนธรรมมาด้วยทีเนี้ยชุมชนเทวาพิทักษ์ดังแน่
สร้างภาพ ถ้าเป็นสามัคคีกันเดี๋ยวก็เละตุ้มเป๊ะเหมือนเคยฮะ
สวัสดีค่ะขณะนี้ดิฉันพาท่านผู้ชมมายังชุมชนเทวาพิทักษ์ค่ะและขบวนแห่สงกรานต์ก็กำลังจะเริ่มขึ้นค่ะ ชุมชนเทวาพิทักษ์จัดประเพณีสงกรานต์ขึ้นภายใต้คำขวัญที่ว่า
หยุดเลยน้องสู่ขวัญกวงเองเทวาพิทักษ์อนุรักษ์วัฒนธรรม
โอ้ยก่อเจดีย์ทรายล้ำเลิศ ทิ้งผ้าเทพีครับ
ไป
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะ ดิฉันดิฉันว่าตอนนี้ตัดภาพไปที่ขบวนแห่สงกรานต์ดีกว่านะคะ
พี่เห็นไหมครับเห็นไหมแค่คิดก็ผิดแล้วที่เอาคนพวกนี้มานำขบวนแห่ ผมไปดูพลอยใสดีกว่า
เฮ้ยสาธุเดี๋ยว
โอ้โหพลอยใสคุณสวยจังเลยครับ
โอ้โหนู่นป้าแหนมก็สวยเนาะ
สวยนะแต่น่าจะคิดตัดสินใจให้เร็วกว่านี้สักสี่ห้าสิบปีนะครับ
ไอ้นั่นก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ชอบ อ่ะรถบุพชาติมาแล้ว
มาแล้วมาแวว
โอ้ยนี่ทำไมคันเล็กอย่างเงี้ยจะนั่งยังไงหมดอ่ะ
คืองบมันน้อยอ่ะ
ให้ไปตั้งแปดล้านในประคันนิดเดียว
อย่างนั้นคนที่สวยที่สุดจะต้องได้นั่ง
เดี๋ยว ต้องห่วงคุณสงกรานต์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดูท่าทางนั่งไม่สบายนะยายเดี๋ยวฉันเสียสละนั่งให้เอง
ทะเลาะกันให้ยายแกไปเถอะ
ไม่ แก่ๆอย่างเงี้ยนั่งไปก็อายเขาตายเทพีแก่ๆอย่างเงี้ยกลับไปบ้านไปเลี้ยงเหลนไปยายไป
หยุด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  กัดกันทำไมเรานี่ ซี เอ็น เอ็น เข้ามาเดี๋ยวเป็นข่าวไปทั่วโลกเราปะทะ
กะแล้วเห็นไหมว่ามันต้องเกิดเรื่องเนี่ย
โอ้ย นายก็ดีแต่ติคนอื่นนั่นแหละ ปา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 ไม่อยากคือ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 อยากให้เขาได้ช่วยเหลือกัน
คือว่าอย่างนี้ครับนี่เป็นประเพณีเรียกว่าประเพณีชิงรถเดี๋ยวเราไปดูมวยตับจากทางนู้นดีกว่าปะ ไปไปไป น้องๆสื่อมาทางนี้เลยมวยตับจากขนาดแท้โบราณดั้งเดิมมาแล้ว
กลายเป็นบ่อนการพนันไหมซะละยังจะกล้ามาอวดอีกนะเนี่ย
เทวดาที่ดีชอบแก้ไขเทวดาอะไรนะชอบยืนบ่นอยู่เฉยๆอ่ะ
ก็พี่ครับผมก็ทำอะไรที่นี่มาเยอะแล้วผมก็อยากไปเริ่มต้นใหม่ที่อื่นบ้างสิครับ
นี่ไอ้จอร์จ เอ็งไม่ต้องกลัวนะเว้ยข้าไปสืบมาแล้วไอ้เนี่ยหมูมาก
เฮ้ย เฮ้ยพี่แต่มันหูตึงแน่นะอย่าหลอกฉันนะ
ว้าวไอ้หูตึงว่ะเฮ้ย ไม่เอาแล้วกลัวกลัวเลิกเลิก
หยุดหยุดหยุดกลัวอะไรวะมันปิดตาแล้ว
กลัวตายเลยไม่เอาเลิกเลิกเลิก
โอ้ยไอ้จอร์จทำไมมึงไม่ออกไปสักทีวะมึงป้อนเหรอ
โอ้ยไม่ได้ป้อนหรอกแต่แป๊ดขี้จะไหลลาดอยู่แล้วเนี่ย
ไอ้จอร์จมึงจะหนีไปไหนไปไหนสิกูเล่นเอาไว้เยอะ
โอ้โหจอร์จจงภูมิใจเขี้ยวลาบดินอย่างกวงนะยังแทงข้างเอง
เปล่าเลยกูถือข้างนี้เต็มๆถอดมงคลได้นักมวย
ตายตายตาย
หมดกัน ชื่อเสียงชุมชนเทวาพิทักษ์ปนปี้หมด
น่าเสียดายนะคะ ที่การต่อสู้แบบไทยโบราณ ซึ่งชุมชนเทวาพิทักษ์พยายามนำเสนอ กลับถูกลดคุณค่าลง จากการเล่นพนันของคนในชุมชนนั่นเอง
สวัสดีค่ะ ประเพณีก่อเจดีย์ทรายเกิดจากการที่คนไทยเราถือว่า
ทุกครั้งที่เราเข้าวัด เราอาจเหยียบย่ำนำทรายของวัดติดตัวออกมา
พอถึงวันสงกรานต์เราเลยต้องนำทรายกลับมาถวายวัด
แล้วก็ก่อเจดีย์ทราย
ไอ้รุ่นนี้ไปขุดหลุมฝังตัวเองเถอะไปก่อเจดีย์ทรายกันพวกเรามาแล้ว
เห็นไหมรักษาเธอคนที่เนี่ยรู้จักทำอะไรดีๆเป็นเหมือนกันนะ นายจะใจดำทิ้งไปได้ลงคอเชียวเหรอ
ผมว่าพี่เพิ่งแน่ใจดีกว่าไหมครับ
เอ้ยทรายวันนี้ทำไมมันเหม็นกลิ่นตูดตูดชอบกลวะ
อีขี้อะไรอ่ะก้อนมันล่มท่อมเลย
ไอ้ไอ้โกมึงไปเหมาทรายไหนมาไม่ทราบ
คือว่าทรายลาดว่ามันแพงไงว่าก็ไปเอาทรายเหล้าหมูมาไง
เฮ้ยนี่นะมึง
นี่ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ ถ้าได้เงินมา ฉันจะไปคืนนี้เลย
นี่เหมือนกันคุณไปผมก็ไปเหมือนกัน
โอ้ หมดกัน นี่พี่พยายามเต็มที่แล้วนะเนี่ย ไม่เห็นใจกันบ้างเลยเหรอ
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา